สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ แนวทางฮานอยของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ประจำวันที่ 25 กันยายน 2563 นะครับ แม่น้ำหนึ่งนะครับ ฟัน 3 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ และรอง 5 นะครับ เน้นหนักๆนะครับ 35 นะครับ และตัวเจาะ 2 ตัวนะครับ 37 30 57 50 70 และเลขกันอีก 1 ตัวนะครับ 86 และนี่ก็คือเลขจุดธูปของแม่น้ำหนึ่งนะครับ ก็ให้ FC นะครับ ลองไปจับเสี่ยงโชค 3 ตัวกันดูนะครับ ส่วนมากนะครับ เลขจุดธูปของฮานอยแม่น้ำหนึ่งนะครับ จะมาฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะครับแนวทางฮานอยของเชฟต้นคนเชียงใหม่นะครับ ฟัน 1 ให้นะครับ เป็นตัวเลขสำหรับสายวิ่งสายรุ่นนะครับ และรอง 9 นะครับ ตัวเจาะ 2 ตัวนะครับ 1 4 1 3 1 6 9 6 9 8 9 4 และเลข 3 ตัวนะครับ 416 496 ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ รับทรัพย์รวยๆขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ